สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพามาเก็บกระเทียมป่านะจ้า เก็บดอกของเขาจ้า ต้นงามมากๆ ดูสิจ้าเพื่อนๆ กำลังกำลังพอกินเลยจ้า เยอะมาก แล้วก็ต้นงามๆอวบๆทั้งนั้นเลยจ้า ดูสิ โอ้ดอกของเขา สุดยอดเลยจ้าเพื่อนๆ อันนี้ดอกบานของเขานะจ๊ะ อืม ดอกบานของเขาสุดยอดจ้า เดี๋ยวจะเก็บไป เดี๋ยวจะเก็บดอกบานของเขาไปชุบแป้งทอดจ้ะเพื่อนๆ สุดยอดสุดยอด แล้วก็งามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ดูสิ คูใหญ่ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้ะ ดอกใหญ่ๆยาวๆ ขาวๆบานๆ เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวเอาดอกตุ่มๆเขาจ้ะเพื่อนๆ สุดยอดสุดยอด ดูสิจ้าเพื่อนๆจ้า เห็นจัดจ้ะ เก็บง่ายไหมจ้าเพื่อนๆ มาจ้าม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 า มาช่วยส้มเก็บหน่อยจ้าเพื่อนๆจ้า คูดูสิ ว้าว โอ้เสียดายวันนี้มาคนเดียว คิดถึงเพื่อนๆจังเลยจ้า คิดถึงเพื่อนๆนะจ้า คิดถึงมากจ้า เห็นแบบนี้แล้ว โอ้โหดูกลุ่มนี้สิ ดูกลุ่มนี้สิจ้า ฮู้ฮู้สุดยอดสุดยอดจ้ะ เยอะมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ ดอกกำลังพอผัดเลยจ้า เดี๋ยวจะเก็บให้เพื่อนๆได้ชมนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้อ่อนดีจังเลยจ้ะเพื่อนๆ แล้วกรอบดีจังเลยจ้ะ กรอบๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ยิ่งเยอะมากจ้ะเพื่อนๆ ดูสิ ใช่หมดเลยจ้ะ เอารถปิกอัพมาใส่ก็ไม่หมดจ้ะเพื่อนๆ โอ้ดูสิดอกกำลังอ่อนๆเลยจ้ะ ส้มเอาแต่ดอกเขานะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้เยอะมากเลยไม่ต้องไปไกลเลยจ้ะเพื่อนๆ อ่อนๆทั้งนั้นเลย ฟังเสียงเด็ดซะก่อนจ้ะ ต้นของเขาอวบๆทั้งนั้นเลยจ้ะดูสิ ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย เก็บแป๊บเดียวจ้ะ ผลงานก็ได้เยอะอยู่จ้ะเพื่อนๆ พอแล้วล่ะ พอแค่นี้เดี๋ยววันหน้ามาเอาใหม่จ้ะ มาเอาใหม่ก็ ไม่หมดจ้ะ เสียดายขายไม่ได้ เก็บไปกินนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้มนำไป ไปคัดดอกของเขา ดอกสั้นก็เอาไว้ต่างหาก ดอกยาวก็เอาไว้ต่างหากจ้า เดี๋ยวพ่อบ้านจะมารับวันนี้ ตอนมาเดินมาจ้ะ เดี๋ยวพ่อบ้านมารับ ส้มก็มาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ จะเทให้ดูผลงานจ้ะ อ่อนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวส้ม เดี๋ยวส้มจะมาคัดนะจ๊ะ อู้ดอกก็มีจ้ะ เอาดอกมาชุบแป้งทอด เดี๋ยวส้มจะมาคัดจ้ะ เดี๋ยวมามาชมตอน ตอนเลือกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ทำได้หลายเมนูเลยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะส้มนึ่งแล้วก็ราดน้ำมันหอย แล้วแล้วช่วงนี้กำลังคัดเลือกอยู่จ้ะ คัดเลือกด้วยเอาเอาแบบสั้นแล้วก็มีเดียม กลางจ้ะแล้วก็ยาว กำลัง คัดอยู่ คัดเลือก คัดเลือกเอา แบบ เท่าๆกันมันจะได้ผัดอร่อยจ้ะ อันนี้ดอกของเขานะจ๊ะเพื่อนๆ ดอกของเขาก็จะเอาไปชุบแป้งทอดจ้ะ นี่แหละจ้ะส้มก็ใส่ ถุงถนอมอาหาร รัดไว้อย่างนี้แหละจ้ะ แบบนี้ แล้วก็นำเข้าตู้เย็น ไม่ต้องล้างนะจ๊ะ เวลา เราจะทำกินแล้วค่อยล้างจ้ะ ถ้าเกิดล้างเขาช่วงนี้เขาจะเปียกนะจ๊ะทำให้เสีย ทำให้เสียได้ จะเก็บได้ไม่ถึงสองอาทิตย์จ้ะเพื่อนๆ พอ มัดแบบนั้นแล้วเราก็ใส่ถุงนี้นะจ๊ะ ใส่ถุง เอ่อแค่แช่แข็งจ้ะ ใส่ใส่ไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เข้าตู้เย็นจ้ะเพื่อนๆ แล้วนี่ดอกของเขาเดี๋ยวจะทำกินจ้ะ เดี๋ยวจะทำกินดอกของเขา ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามส้มนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านจงโชคดีและมีแต่ความสุขจ้า โชคดีโชคดีจ้า สวัสดีนะจ๊ะ บ๊ายบาย